อ่าปีนี้เราภารกิจของเราคือว่าจะเอากระเป๋าเนี้ยไปให้คุณแม่กระเป๋านี้มีอะไรอ่ะให้ดูแป๊บๆเดียวแป๊บๆเดียวนะ อ่ะพอโอเคไปดูกันครับระหว่างทางเป็นไงไปเลยกันเลยเราไปกันเลย บ่ายสองห้าสิบนาทีเรามุ่งหน้าไปจรัญสนิทวงศ์ไปกันต่อ บ่ายสามโมงแล้วไปกันต่อ แล้วก็ถึงบ้านแล้ววันนี้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเอากระเป๋าไปเซอร์ไพรส์ไปดูว่ากระเป๋ามีอะไรกันข้างใน กินข้าวกินปลาไม่ขึ้นมานั่งข้างบนดิขึ้นมานั่งกินตรงนี้กินด้วยไม่ใช่มีตังค์ให้ยืมปะขอยืมตังค์เลย
ขอตังค์ไหนแล้วลูกเอ้ยตอนนี้แม่มีตังค์ซื้อของแค่สองพันกว่าบาท
พันเดียวยืมยืมพันหนึ่งไม่มีตังค์ละเออนี่นี่นี่เออ เออปีใหม่
ให้ให้แม่จริงงั้นเนี่ย
ให้จริงดิปีใหม่
ฝันไปป่ะเนี่ยลูก
อืม
แม่ฝันไปป่ะ
ไม่ฝันฝันอะไรอะ ฝันที่ไหน
โอ้
ฝันอะไร
โหลูก แม่ลูกรวยๆลูกนะแม่ไม่ได้จะตังค์เห็นลูกมีตังค์กินกันนะนะ
ฝัน ไม่ฝันเอาไปอีก
โห
เอาไปอีก เอาไปอีกหมดแล้ว เออ
นึกว่าไม่มีตังค์กินกลัวมันลำบากไม่รวยๆลูกนะ
อวยพรอวยพร
แม่ดีใจลูกขอให้ลูกเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปเอ่ออยากได้อะไรมีความสุขกับครอบครัวแล้วลูกนะรักพ่อรักแม่อย่างนี้ก็ขอให้รวยๆลูกนะ
ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์นะครับผมโอเคครับกลับไปก่อนคุณแม่แล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย